สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้ไทนาโคก เอาข้าวมาตากค่ะ ตากอยู่พี้เลยค่ะ ศูนย์ศิลปาชีพเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านเฮานี่ ปีนี้บ่มีหมู่เลยค่ะ มิดจีรี มีเจ้าของผู้เดียว เพราะว่าส่วนหลายหั้นบ่ได้เกี่ยวข้าวกันค่ะ หญ้าหลายแล้วบัดนี้แมลงใส่เนาะ หมู่เพิ่นก็บ่ได้เกี่ยว เกี่ยวให้งัวให้ควายกินเบิดเลยค่ะ ข้าวก็ได้ มีแต่ไทนาโคกอยู่ผู้เดียวคอกมอกอยู่นี่มื้อนี้หั้นนะคะ เงียบเนาะ <laughs> อันแผงๆ หั้นแสงรับพลังงานแสงอาทิตย์ได้หั้นค่ะ พี้ค่ะ โรงเรือนเพิ่นดังอึ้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 งอยู่นี่ อันนี้ศาลา เฮาอยู่ด้านหลังเนาะค่ะเนาะ ด้านหลังศาลาโรง อันศาลาทรงงานค่ะ เนาะ เป็นลานอันนี้เพิ่นให้เขามาตากค่ะ ทหารเพิ่นก็ให้เขามาตากเนาะค่ะเนาะ ประชาชนเกษตรกรเฮาเอาข้าวมาตาก เต็มไปเบิดละค่ะ นำถนนนี่หั้น ตากได้ค่ะ ถ้าบ่แม่นยามที่เพิ่นนั้น มีเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่เพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มีพระพุทธรูปได้ค่ะ อยู่ทางนี้ อยู่ตึกหลังๆ เข้าไปหั้นเป็น อหย่างกะ เป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียนการศึกษานอกโรงเรียนหั้นเนาะค่ะเนาะ แต่กี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นไปมีอาคารใหม่แล้ว เพิ่นบ่ได้ออกมาเรียนอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ อยู่นี่ก็สิมีน้ำรอบเลยเด้อค่ะ เพิ่นเฮ็ดสระ สระมีปลา สระเพิ่นเลี้ยงปลานะคะ อยู่หั้น อยู่หั้นเนาะค่ะเนาะ อยู่ฝั่งนี้ก็มี อยู่ฝั่งทางพี้ก็มีค่ะ เพิ่นสิมีสระน้ำเต็มรอบเลยอยู่นี่ค่ะ มีปลา เงียบเงียบค่ะ เงียบดีอีหลีเด้ เงียบ อากาศดีค่ะ ไกลออกจากหมู่บ้านอยู่ ก็รถ ถนนรถแล่นผ่านนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่ทหารเพิ่นเนาะ อยู่ในนี่ก็บ่เป็นตาย้านดอกค่ะ มันอยู่ในป่า <laughs> แต่ก็บ่เป็นตาย้าน เพราะว่าเป็นสถานที่ราชการค่ะ เนาะ <laughs> ไทนาโคกก็อยู่ผู้เดียวมื้อนี้ค่ะ อยู่ผู้เดียว มื้อวานนี่ก็มาตากกับอ้ายค่ะ มื้อนี้เพิ่นไปทำงาน ก็บ่เป็นหยัง เฮาตากมื้อวานนี่ตากบ่ายแล้วค่ะ ตากบ่ายแล้ว มื้อนี้ก็เลยสิตากอีกจักหน่อยก็สิกู้แหละค่ะ เพราะว่าเฮาตากใส่ถนน ถนนลาดยางนี่หั้น อันนั้นเด้ค่ะ มันแห้งไวว่าซั่นว่าเขาเจ้าว่า มันแห้งไว ข้าวสิมุ่นว่าซั่น ก็สิกู้แล้วนี่เนาะ มันหักแดดฮ้อนขนาด <laughs> แดดฮ้อนขนาด นะคะ เนาะ ลานข้าวเฮาก็ได้ บ่หลายดอกค่ะ บ่ได้หลายคือปีกายค่ะ ปีกายนี่ได้หลายอยู่ ปีนี้หันบ่ได้หลาย ได้ข้าว 18 กระสอบ กระสอบเปียกเนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่นแห้งแล้วก็สิไปประมาณ 16 สอบนี่แหละค่ะ ก็พอกินอยู่ดอก แต่หากลงทุนหลายอีหลี <laughs> คันซื้อกินก็บ่เบิดหลายปานนี้ แต่ว่าซื้อหากจักสิไปซื้อไส ปีนี้บ่มีไผได้ข้าวเนาะค่ะเนาะ บ่มีไผได้ข้าว เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศค่ะ ที่เฮามาตากข้าวเนาะค่ะเนาะ ศูนย์ศิลปาชีพบ้านเฮาค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ที่กดติดตามให้ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ